สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โลกนี้มันอนิจจังจริงๆนะครับพี่น้องครับ หลังเลือกตั้งเนาะ บ้านเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือ ฟอร์มทีมการจัดตั้งรัฐบาลเนาะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ครั้งนี้อาจจะสาหัสสากรรจ์หน่อยเนาะก็ ทำใจให้สบายสบายนะครับอย่าไป อย่าไปจริงจังนะตอนนี้ผมว่า ทางโซเชียลเนี่ยโอ้โหกระแส สาหัสสากรรจ์จริงๆอ่ะพรรคการเมืองครับมาดู กุหลาบครับผม กุหลาบพ้นจาก พ้นจากความร้อนนี่ไหมครับ ที่มันโทรมๆนะแล้วก็กลับมาสวยงาม นะนั่นคือ ธรรมชาติที่เราได้ดูแลเขานะครับเห็นไหมครับ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ตอนนี้สวยงามแล้วทั้งทั้งที่ ข้างล่างเนี่ยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนดินเลยนะยังยังใช้เหมือนเดิมพี่น้องครับ ผมทำปุ๋ยหมัก เขาเรียกว่าอะไรดินปลูกธรรมชาตินะ ตัวนี้จะไม่ขายนะครับเอาไว้ใช้เองก็จะมีใบไม้เยอะๆมีขี้วัวมีอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะเอามาใส่ เพราะว่าต่อไปขายอะไรท่านบอกโอ้ยใบไม้มันยังไม่แห้งเลย เออมันยังไม่ย่อยเลยอะไรเงี้ยเนาะก็จะใช้เอง เห็นไหมครับสวยงามมาก ทางนี้เหมือนกันครับผม อาจจะรกไปหน่อยนะครับตอนนี้รกเยอะๆเลยนะพวกใบไม้พวกนี้ก็ขนมาจากบ้านนู้น นะช่วง ที่ผ่านมา นานาก็มาจากอุบลยายด้วย นาก็มาทำความสะอาดที่บ้านนะครับ เคลียร์พื้นที่ผมเองก็ไม่ค่อยได้ไปทำ นะมันก็กองเต็มเลยความจริงก็จะมีรถมารับแหละแต่ผมก็ ขนมาตรงนี้ก่อน นะทั้งใส่ถุงดำบ้างทั้งอะไรบ้าง พวกนี้ก็จะมาแปลเป็น ปุ๋ยหมักทั้งหมดนะครับ นะก็ ทำงานคนเดียวเนาะก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปแหละ รกก็ต้องยอมว่ารกอ่ะนะครับแต่ว่ามันก็ มันจะมันก็อยู่อย่างนี้เนาะก็ไม่รู้จะว่ายังไง เอาตอนนี้มาดูมุมนี้บ้าง อันนี้คือรากสามสิบนะครับพี่น้องครับเนี่ยรากสามสิบหลายท่านบอกว่า หน่อไม้ฝรั่งหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับนี่คือรากสามสิบ เป็นสมุนไพรแบบพื้นบ้านนะ ที่เขาใช้แบบ ส่วนมากจะเป็นยาที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับเรื่องประจำเดือนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้สวยงามมากครับ ตอนแรกผมว่าจะตายแล้วเนี่ยแยกออกมา ได้เยอะเลย อ่าตอนนี้ดูตรงนี้เออมันจะรอดได้ผมไหมเนี่ย แก้วมังกรเหลืองนะครับ อืม ผมว่ามันน่าจะยากกว่าแก้วมังกรธรรมดานะเนี่ยตอนนี้เหี่ยวหมดแล้ว ที่ ที่ติดดอกออกมานะครับแล้วก็มีอยู่สองดอกก็ต้องลุ้นกันไป ว่ามันจะ ติดดอกออกผลให้ผมไหม นะแต่ต้นงามมากครับพี่น้องครับสวยงามมากผมกำลังเอาลง เอาลงเอาลงถุงแล้วนะครับ ความจริงพวกนี้ขายไปได้ชุดหนึ่งแล้วนะ ผมไปซื้อมาเนี่ยกินแค่นี้ครับห้าสิบบาทเนี่ยอันเดียวเนี่ยห้าสิบบาท แต่ผมก็จะใส่ถุงนะไปขายสามสิบบาทสี่สิบบาทอะไรก็มีหลายท่านซื้อไป ก็ไม่รู้ว่ามันมันได้ผลบ้างไหมเนาะ เราดูในรูปอะไรนี้สวยมากนะครับแก้วมังกรเหลืองสวยจริงๆผมก็เลยปลูกไว้หน้าบ้านเลยต้นนี้นะข้างๆเสาไฟนี่แหละ เผื่อว่ามันติดมามันก็จะสวยงามนะต้องลุ้นกันต่อไป นะครับนี่ก็ กุหลาบมาวันนี้ให้ท่านดู หน้าฟาร์มนะครับกลับมามุมนี้อีกมุมหนึ่ง เอ่อนกน้อยนำโชคตอนนี้ตอนนี้กลับมาสวยงามอีกแล้วครับหลังจากที่เจอ ความจริงนกน้อยนำโชคเขาก็ชอบแดดนะครับแต่ว่าพอแดดมากๆเขาก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน เนี่ยตั้งใจนะครับจะแยกเนี่ยตั้งใจไว้นานแล้ว <laughs> แต่ยังไม่ได้แยก เขาก็ขึ้นมาเนี่ยปุ๋ยเปยดินเดินก็อันเดิมมีแต่พรวนแต่ไม่ได้เติมอะไรเลย คือตั้งใจจะยกเนี่ยออกมาครับยกออกมาเลยมาใส่ตรงเนี้ยนะมาใส่ใส่ตรงนี้ใหม่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำเนาะ ก็เป็นว่าจะทำดูดูดูยอดกุหลาบครับพี่น้องครับยอดกุหลาบเนี่ยสวยงามมาก นะสวยงามมาก ตอนนี้กุหลาบผมก็ไม่ได้ไปดูนานแล้วนะที่กับป้าต้อยอ่ะที่ ไม้งามโคกกรวดนะไม่แน่วันวันนี้ผมจะไปนะครับ ไปโคกกรวดนะวันนี้วันพุธนะวันพุธที่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้หวยออก ก็จะไปดูมะม่วงนะมีคนสั่งมะม่วง งาช้างแดงนะก็จะไปดู น้ำดอกไม้นะครับน้ำดอกไม้นี่มีเยอะนะครับ นะเอาไปน้ำดอกไม้เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตนำเรียนท่านตรงนี้ก่อนเนาะอาจจะอาจจะหลายอย่างพัวพันกันไป มีน้ำดอกไม้ดั้งเดิมน้ำดอกไม้สีทอง น้ำดอกไม้มันน้ำดอกไม้เบอร์สี่ น้ำดอกไม้สีแดงโอ้เยอะมาก นะผมจะปลูกให้ครบเลย นะตอนนี้น้ำดอกไม้สีทองได้แล้วนะก็จะปลูกให้ครบเลยนะครับ ที่ไม่เยอะหรอกครับแต่เราก็ปลูกปลูกแล้วก็แต่งกิ่ง นะแต่งกิ่งให้มัน ให้มันไม่ต้องไม่ต้องต้นสูงนะมันจะมันจะ เก็บได้ง่ายนะมุมนี้นะครับผมก็ ปรับพื้นที่แล้วตรงนี้ก็จะติดไวนิลนะครับตอนนี้กำลังสั่งทำ เขาจะปลูกมะม่วงยาวไปเลยหญ้าก็เยอะนะ แต่ก็ค่อยตัดไปนะครับ ก็อยากจะเรียนทุกท่านนะครับว่าปลูกมะม่วงนั้นเราไม่ต้องใช้ที่เยอะนะครับ ใช้ที่นิดเดียวนะแล้วก็แต่งเอา แต่งเอาอย่าให้มันอย่าให้มันต้นสูงเนาะ ให้ต้นมันได้ ได้กำหนดเวลาเดี๋ยวมันก็ติดลูกเองนะครับ คลิปนี้ว่าจะไม่ยาวนะยังยาวอยู่หกนาทีกว่าขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทาง TikTok ทาง YouTube ทาง ไลน์ นะก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ จบลงที่หิมาลายันแดงนะครับหม่อนหม่อนหม่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ตอนเลยครับเนี่ยขึ้นมาสูงแล้วนะท่านใดที่สนใจก็ติดตามนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าผมบุญรักษ์ของมิ่งครับขอบพระคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ